สวัสดีครับ ผมนายอภิเชษฐ์วุฒิวสด รหัส หกเจ็ดเก้า ครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ในหัวข้อเอ่อ VR บำบัดความเครียดครับ โดยจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นั้นก็คือผมเนี่ยอยากจะแก้ไขปัญหาความเครียดที่เกิดในชีวิตประจำวันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีครับ ก็เลยทำการ research แล้วก็นำไปเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นจริงครับผมของบริษัท Cortex เป็นการนำ VR เนี่ยมาบำบัดผู้ป่วยโรคนอนไม่หลับ แล้วก็ผู้ป่วย พี ที เอส ดี ครับ หรือว่าความเครียดรุนแรงหลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีการวางขายจริง แล้วก็มีวิจัยทางการแพทย์รองรับผมว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยใช้ได้ แล้วก็สามารถลดความเครียดได้จริง
เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะทำ VR สำหรับคลายเครียดของตัวเองขึ้นมาครับผม โดยโปรแกรม Unity ที่สามารถทำได้จริงแล้วก็ทำได้ง่ายครับ
โดยผมเลือกใช้ Google VR เอส ดี เค ครับผม ซึ่งเป็น Open Source นะของโปรแกรม Unity ที่เอาไว้สร้าง VR บนมือถือโดยเฉพาะ ซึ่งก็คือสามารถสร้างได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ครับ แต่ในส่วนนี้คือผมจะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาบน Android ครับ
ก็นี่คือแอปพลิเคชันที่ผ่านการ build มาเป็นไฟล์ เอ พี เค ที่สามารถรันบน Android ได้แล้วครับผม วิธีการใช้ก็ง่ายเลยคือเอามือถือของคุณเนี่ยไปประกอบกับแว่น VR ครับ แล้วก็ใช้ได้เลย ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ